เวียดนามได้ก้าาขึ้นมาเป็นประเทศผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไล่ใหญ่อันดับ6ของโลก ในวันที่11มีนาคมปี2004สำนักข่าวเวียดนามเอกเพจรายงานวา่าองค์กรวิจัยเกี่ยวกับตลาดและอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์กองศูนย์ศึกษาอุตสาหกรรมที่ตั้งอยู่ประเทศอิตาลีรายงานวา่าในปีที่ผ่านมาหรือปี2003เวียดนามได้ก้าวขึ้นมาเป็นประเทศผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ายใหญ่อันดับ6กของโลกนอกจากประเทศจีนอเมริกาอิตาลียเยอรมันและอินเดียที่เป็นหาประเทศที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไยใหญ่ของโลก โดยก่อนหน้าเนี่ยนีการรายงานว่างในปี2014เวียดนามยังอยู่ในอันดับที่13ของโลกทอ่นั้นที่สามารถผลิตเฟอร์นิเจอร์ส่งออกได้แต่ผ่านมาบรไษัเปีกอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ของเวียดนามก็เก่ากระโดดจากอันดับที่13ของโลกขึ้นมาอยู่ในอันดับ6ของโลกเซงถือว่าเป็นการเติบโตที่ไวสมควรเพราะตามหลังเพียงแต่บรรดาประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจท่นั้น ต่อกับการเติบโตในอุตสาหกรรมเนี่ยเวียดนามมีความพ่อใจหลายสมควรพออุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ถือเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่สามารถสร้างรายหับที่เป็นเงื่อนตาต่างประเทศเข้าเวียดนามเป็นมูลค่ามหาศาลโดยกรมป่าไม้ของเวียดนามรายงานว่าในปี2 0 2 3เวียดนามได้ทรงออกเฟอร์นิเจอร์มีมูนลน่ารวมประมาณ8,400นล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็น 82. 9เกเปอร์เซนของมูลค่าการทรงออกผลิตภัณฑ์เทียบจากไม้ และคาดว่าในปี2 0 0 4เฟอร์นิเจอร์ของเวียดนามก็จะย่างได้หับความนิยมจากบรรดาลูกค้าในต่างประเทศโดยใน2เดือนต้นปี2 0 0 4นั่นก็คือในเดือนมั่งกวนและเดือนกุมภาพันธ์ปี2 0 0 4เวียดนามได้ส่งออกเฟอร์นิเจอร์และผลิตภัณฑ์เทียจ,จากไม่ไปต่างประเทศแล้วมีมูลค่ารวม2,400ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น44ปอร์เซเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ทานเงี้ยนต่วนหุ่งปเซียวสั้นจากกรมปลาใหม่ของเวียดนามเปิดเผยว่าจากประสบการณ์เศร้ากัวเปียเวียดนามต้องใส่รัพพยายกรใหม่เป็นวัตถุดิบในการผลิตเฟอร์นิเจอร์หลายกว่า30ล้านลูกบาทเมตรตอร่อเปียเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดทรงออกท่านเปิดเผยอีกว่าอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ใหม่ของเวียดนามมีการเติบโตมาหลายปีย แต่ด้วยว่าอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ได้ใส่วัตถุดิบและใส่แรงงานราคาถือมูลค่าเพิ่มที่ได้จากผลิตภัณฑ์จึงบ่สูงอีกอย่างหนึ่งตลาดส่งออกหลักยางยุโรปก็เริ่มมีนโยบายที่เข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างเซนกฎหมายตอตานการตัดไม้ทำลายป่ากฎระเบียบต่างๆเกี่ยวกับการกำหนดแหล่งที่มาของไม้ส่วนสารัฐอเมริกาก็มีกฎหมายทิวาด้วยการค่าไม้ผิดกฎหมายเสริมในระยะเงวอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์ของเวียดนามยังจะต้องประสินกับความท้าทายหลายอย่าง ต่อกับข่าวเนี่ยต่อไปถ้าลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนเราเบ่งว่าแต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันแนวใดภายหลังฮูวาเวียดนามได้กลายเป็นประเทศผู้ผลิตเฟอร์นิเจอร์ไายใหญ่อันดับหกของโลกและผ่านมาเพียง2เดือนในปี2 0 0 4เวียดนามก็สามารถส่งออกผลิตภัณฑ์เทียจ,จากไม้ได้รวม2,400ล้านดอละะลาร์สหรัฐคนทำเย็ดเดโพแสดงความคิดเห็นอวัยวาไม่เวียดนามลายเนาะ คนต่อมาดิโพดอเวว่วาสออรเพิ่นเนะเวียดนามเพิ่นนี่ใหม่ไรอีลีเนะสออนเดียคนต่อมาดิโพดอเวว่วาเวียดนามมีแผ่นดินบ่พ่อฮอดสิปันกันอยัวอยากฮูวา่าเวียดนามมีปลาดงอยู่แขวงใดเดยเขาญา,า,าติเอาทรัพยญากว่าทั้งอื่นมาเป็นของตนได้แบบถือกฎใหม่และสางรายหับเขาประเทศเขาเป็นก่อปเ,เ,เป็นก,กรรมกะนาสมเซยบาดกะมาเบิงบานเฮานายคนใดกับมิต่หุ่นอยู่ในบริษัทต่ตางประเทศ บานเมืองถูกลงนับแต่ละเมื่อประซาสนผ้ากันอืดหิวในขณะที่รัพย่าก่อนเฮียถาดคือพวกจวนในขับผู้นำผู้บริหารรวมหัวกับทางศาสตร์มาปุ่นคุ้นหางคุณนเมียเอาเงินเขาทงคนต่อมาดีโพดเอาไว้วาเวียดนามมีกาไกุ่มข้องการตัดไม้แลปฏิบัติเคืองขัดเคือมีไม่สงออกคนต่อมาดีโพดเอาไว้วาไม่ทั้งหมดเอาไปจากเล่าสื่อในราคาถึก คนต่อมาดิโพดอวัยวาบ่มีปลาใหม่แต่ทรงออกผลิตภัณฑ์เทียจากใหม่ได้กําไรมหาศาลส่วนบางประเทศตัดไม่ทรงออกเบิดกําไรบ่เห็นแถมยังนําเขาอีกสลาสองไสเทแท้คนต่อมาดิโพดอาวัยวาเอาอยู่เล่ารวนไปแปลงหูทรงออกกําไรมหาศาลคนต่อมาดิโพดอาวัยวาไม่เล่าเวียดเอาไปแปลงหู คนต่อมาดิโพตเอเว,ว,ว้ยวาเวียดนามบริเตนใหม่อยู่ประเทศเขาแต่เขาลำเลื่ยได้ยอนใ่ทรัพยากรจากประเทศที่สลาซองใส่เขาเส้นกับอียักวโดยมีประเทศไกลเคียงยืนยันแรงที่มากของใหม่สวยและเขาสามารถขายผลิตภัณฑ์ใหม่ไปทั่วโลกได้แบบมีมุ่นคาสูงส่วนบางประเทศด้อยพัฒนากะด้อยพัฒนาต่อไปแต่ว่าบุคคลตระกูลใหญ่ๆพร้อมเส,นส้นไซลำเลื่วยมหาศาลคนต่อมาดิโพตเอเว้ยวาเอาไม่จากไสไปใคร คนต่อมาดีโพดอวยว่วาวัตถุดิบเอามาจากเล้าคนต่อมาดีโพดอวยว่วาเล้าเป็นคนตัดไม่เวียดเป็นคนไดเงินประเทศได้สื้ด้วยเจ้าวา่าคนต่อมาดีโพดอวยว่วาเวียดน้มเขาสลาดัดซื้อไม่ทอนจากเล้าไปแล้วแปลงหุบไข่กำไรมหาสันคนต่อมาดิโพดอวยว่วานิ่าเพิินวา่าสมองคนละเบือ คนต่อมาดีโพดอวัยวาปานั้นว่าอา้น้องกันบาดด้วยละด้วยผู้เดียวคนต่อมาดีโพดอวัยวาเจ้าของใหม่บลุวยคนลุ่ยละแมนผู้แปลหุบไข่พี่น้องคนต่อมาดีโพดอาวัยวาไพมีไวเพียบผู้นันยิงได้เปียบสมเซยเวียดนามเทียดได้ดีไล คนต่อมาดิโพดอาว,วา้ว่าไม่เหล้าเป็นอาหารที่แทบที่สุดสําหรับเวียดนามต้องขอบใจเขาที่สลัดอาหารเล่าไปจําหน่ายต่อห่างเมียสมเซยคนต่อมาดิโพดอาว,วา้ว่าบาเหล้าขายไม่ให้เวียดนามตัวเลขทรงออกเบ่เห็นเลยคนต่อมาดิโพดอาวยวา่าไม่ทอนเหล้าขายให้เวียดน,นามเวียดนามแปรหุบทรงออกกําไรสิเท่า คนต่อมาดิพูดอเววาไม่เล่าผลิตภัณฑ์เวียดนามคนต่อมาดิพูดอเววาไอาแทน่นไม่เหาเขาไดเงินคนต่อมาดิพวดอเววาไม่เล่าเซเล็กยู่เล่าสางรายไดมหาสารเ้แก่ประเทศเวียดนามคนต่อมาดิพูดอเววาบ้านนันขายไม่แต่บ้านนี้ไม่บรือเงินแห้ง คนต่อมาดิโพดอเววาเพิ่นเฮตประเทศชาิเพิินลำด้วยบานเมืองเพิินจเจริญห,หงเหืองเล่าเหตุมีแต่บุคคลลำด้วยมีแต่ขลือหาของมหาเศรษฐีเกียแข่งขันกันพงเขินสงสารปลาดงพงไพอนุดมสมบูรณ์ด้วยไม้และซัดปลาของเล่าเฮาต่อไปคงเห็นแต่ผู้หวัวลวนก่อภัยได้หยาค่าประดับไวหวให้ลูกหลานของเฮา